หน้ามันเนียน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ดูหน้ามีราศีนะช่าง
ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ดูหน้าไม่ค่อยหมองนะ
สวัสดีเอฟซีที่น่ารักทุกท่านเนาะอ่ะวันนี้นะฮะแอดนัยก็จะมีเรื่องที่จะมาชี้แจงนะฮะ
เอฟ ซี เนี่ย
ที่พี่น้อง เอฟ ซี สอบถามเข้ามากันเยอะเลยนะฮะเอ้า ว่า
สังเกตผมเนี่ยมองเห็นตัวเองอยู่ในกล้อง หน้าหน้าผมมันมันใสขึ้นเนาะ
บอโอ้เดี๋ยวผมมองก่อน โอ้
ปกตามปกติผมเนี่ยปากจะซีดๆนะ
หน้าก็ใสขึ้นเนาะ
ปากมันมันดำดำ
เออ
แหล่ๆ
ได้เลย
ใช่
โอ้อามาอาบน้ำแร่นะเป็นยังไง
วันนี้ วันนี้ เอฟ ซี ชมเยอะเลยใส่เสื้อตัวที่เหมือนช่างพงน่ะ
เหรอ
ใช่ดูดีไม่น่าช่างพงชอบใส่
อ
เอฟืซี ว่าอุ้มเหมือนช่างเลยเหมือนช่างแอร์เหมือนอะไรประมาณเนี้ย
ม <coughs> เอาช่างแอร์ในตำนาน
ใช่
โอ้นะ
เข้าเรื่องดีกว่าเนาะ
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอฟ ซี น่ะถามผมมาอยู่ประมาณสองสามท่านนี่แหละ
ว่า
ว่านายโพธิไม่กลับปีใหม่กับเพื่อนๆเหรอ
อ
นั่นนืน่า
ม เออ
ผมก็อยากกลับใน เอฟซีแต่
อืม
อยากจะทำบ้านลุงถนอมให้มันเสร็จ
อืม
ซึ่งตอนแรกนะเราคิดกันอยู่ว่า
อืม
บ้านหลังเนี้ยอยากให้ทันวันที่เก้าแต่
ใช่อยากจะให้ทำวันที่เก้า
วันที่เก้าเนี่ยอยากให้ทำเสร็จทุกอย่างแต่
อืม
มันทำเสร็จไม่ทันมันสีเนี่ยเราทำฉาบปูนเสร็จเราทาเลย
ทาสีทาเลยไม่ได้
ทาสีไม่ได้นะ
ต้องให้มันแห้งสนิท
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะมัน
เออ
ให้เสร็จทันวันที่เก้าเนี่ยยากมาก
อืม
นะและอีกอย่างเราก็ยังที่เข้าใจเนาะเราจะทำงาน
อืม อย่างเต็มที่ไม่ได้
เต็มที่ไม่ได้เราทำ YouTube ด้วย
ทำ YouTube
เหมือนถ้าเกิดเราไม่ทำ
นะ
YouTube ผมผมคิดว่าเกือบเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็เสร็จด
ไม่ไม่เพอเพอเสร็จแล้ว
ี เออ
แต่ว่าอ่ะเราถ่ายคลิปเสร็จเราก็วิ่งไปลงคลิปก่อน
เออ เออมันมันลงคลิปตอนนั้นไม่ได้
คือว่าง่าย ว่าง่ายเราทำบ้านครึ่งหนึ่ง
เออ
ไปลงคลิปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งใช่
เวลาของเราจะหายไปกับทำคลิปครึ่งวัน
อืม
ทำบ้านจริงๆอ่ะครึ่งวัน
ครึ่งวัน
อันนี้คือความจริงนะ เอฟ ซี
นี
ที่ป่ฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่มีใครจ้างเราต้องอาศัยถ่ายคลิปเอา
ถูกถูกต้อง อืมถ่ายคลิปคือคือค่าจ้างค่าแรงของเรา
นะครับ ใช่ถ้าเกิดเราจะทำเพื่อสังคมเราไม่มีเงินเราก็ทำไม่ได้เหมือนกันเด้
ใช่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเงิน
<laughs> มีเงินมีอยู่มีกิน
นะ ใช่มีเงินเราได้บุญไปด้วยได้เงินไปด้วยมันก็โอเค
เออ
นะครับ
ใช่
เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะว่าผมอ่ะไม่กลับบ้านบอ
ทำไมไม่กลับบ้าน เออไม่กลับบ้านบ่ดิ
ซึ่งผมก็ อยากกลับอยู่เหมือนกันแต่ผมจะกลับใกล้ๆปีใหืม่
อ มใกล้ๆปีใหม่
นะใกล้ๆปีใหม่อาจจะประมาณสัก
นะ วันที่สามสิบเอ็ด
อ่าอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม
ประมาณนี้อีกอีกประมาณสองสามวันผมก็จะกลับ
โอ้ ควันครับ
นะ เอฟ ซี อีกประมาณสองสามวันกลับ
เอออีกสองสามวัน
นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ เปิดดู Facebook
เฟซบุ๊กโอ
ใช่ไป
้ว่า
ไปเปิดดู Facebook
ว่า
ญาติพี่น้องที่อยู่กรุงเทพ พี่สาว
อืม
แล้วก็พี่สาวอยู่กรุงเทพแล้วก็พี่สาวอยู่ศรีสะเกษ
เออ
ทุกคนกลับมารวมตัวกันที่บ้านหมดถ่ายรูปลงเฟซใหญ่เลยโอ้ยคิดถึง
กลับมาแล้ว
ใช่
อ้าว
พี่สาวผมกลับมาจากกรุงเทพหมดแล้ว
เอาแสดงแสดง
ครบทีมเหลือผมอยู่คนเดียวญาติพี่น้อง
อืมแสดงว่าแอดไนต้อง
ผมเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด
เออ
แต่ แต่แต่ไม่ได้กลับบ้านเลยแต่เราก็ไม่เป็นไรนะ
<laughs> อืม
เอฟ ซี เราค่อยกลับทีหลังเอาก็ได้นะกลับไปเจอญาติพี่น้องสักประมาณสักสองสามวัน
อืม อืม
โอ้กลับไปนี่ธุระเยอะนะ
ใช่
ผมมีภารกิจที่ต้องไปทำก็คือไป
ดู
ดูบ้านหลังที่สอง
อืม
ดูหลายหลัง
เผยนะฮะ เอฟซี
นะ
หลังที่สองจะอยู่บริเวณละแวก
อืม อ่าไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผมแต่เป็นเป็นหมู่บ้านใกล้เคียง
อืม ละแวก ละแวก ละแวก
ใช่
แถวแถว
หมู่บ้านผมเขา
แถวแถวใกล้บ้านแอดไน
อืม
นะครับ เอฟ ซีเผยข่าวล่าสุดนะฮะเอฟ
ใช่ ใช่
ซี เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะเบิดเรื่องเลยบาทที่นี่นะครับ พี่น้อง <laughs> อืม
เมื่อกี้ มันเสียงเก้าอี้ไม่ใช่เสียงตดใน เอฟ ซี ไปคุยอีก
เอาเอาเอาว่าว่า
อืม
ว่าหน่อย
ก็
หลังที่สองนี่ ยังไง เคยเห็นหรือยัง
ผมยังไม่เคยเห็นบ้านหลังที่สองแต่เนื่องด้วยพ่อผมเป็นคนกว้างขวาง
อืม ก้งโขง
ใช่พ่อพ่อผมเป็นคนเป็นคนกว้างขวาง
ก้งโขง เออ
อยู่พอสมควรเพิ่นก็ผมก็เลยพ่อถาม
เออ เออ
ผมถามพ่อว่ามีบ้านแบบเขาที่แบบประมาณนี้ไหมพ่อแบบคนที่เขายากจนมากๆนะพ่อบอกเยอะ
อืม อืม เยอะ
เยอะวะจะเอาบ้านไหนวะ
เอาแบบนี้แอดไนกลับไหนๆก็ได้กลับบ้านแล้ว
อัน อืม
ไปถ่ายมาสักห้าหลัง แล้วให้พี่น้องตัดสินใจ
ว่าจะช่วยหลังไหนก่อน
ใช่
เป็นไปได้
อืม
เพราะว่าบางทีเออมันก็ดีเหมือนกันนะให้ เอฟ ซี เลือกเราไปดูสักห้าหลัง
อืม
แล้วเราไปบอกเขาว่าเออเราขอถ่ายรูปนะแล้วให้ เอฟซี
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้
เอาอย่างนี้ผมจะไปถ่ายรูป
เออไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปมาก่อนแล้วก็ให้มาต่อยปริ้นออกมา
ใช่
ปริ้นออกมาแล้วเราค่อยมาทำคลิปด้วยกันว่าหลังนี้
อืม อืม
ที่หนึ่งมีตึ๊ดตึ๊ดมีภาพประมาณนี้แล้วค่อยมาทำให้
สมมติ สมมติแบบนี้
เอฟ ซี เลือก
ใกล้จะเสร็จบ้านลุงถนอมปุ๊บ
อืม
เราเสียสละวันหนึ่ง ลงพื้นที่
ใช่แต่อันดับแรกเราถ่ายรูปมาก่อนให้ผมไปดูก่อน
ถ่ายรูป อืม ไปดู
วันใกล้ๆเสร็จเราไปลงพื้นที่
ใช่
ไปดูให้เห็นกับตา
ใช่
เออแล้วเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งช่วย
ใช่
เอฟ ซี ก็ช่วยเราตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ก็เหมือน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 ผมนี่แหละมันมีอยู่สอง
เออ
สองหลัง
เออ
บ้านกกตูมนี่ บ้านเกษตรสมบูรณ์นี่
ตอน
มีอยู่สองหลัง
อืม
แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือก
ตอนแรกนะช่างพงอ่ะ
อืม
มีสองหลังที่มาสำรวจดูใช่ไหม
ใช่สองหลัง แต่หลังหนึ่งนะมัน
อีกอีกหลังหนึ่งก็คือเป็นชายโสด
ชายโสด
แต่ว่าแต่แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสเหมือนกัน
อยู่คนเดียว
เป็นชายโสด
ใช่ ชายโสด
และอีกหลังหนึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
พ่อเลี้ยงเดี่ยว
พ่อเลี้ยงลูกสองคน
แล้วมัน
มันมันก็เลย ก็เลยเราก็เลยตัดสินใจเลือกเลือกจุดนี้
เราเลือก เพราะว่าเขาลูกเขายังเล็ก
อืม
อืม
อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปดูสักสามสี่ห้าหลัง
อืม
แล้วก็ค่อยกลับมาเลือกอีกทีหนึ่งว่าเราจะช่วยหลังไหนก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
จริงๆมันเยอะนะ เอฟ ซี เราไม่สามารถช่วยทีเดียวเป็นสิบหลังได้
อืม
ช่วยทีเดียวพร้อมกันได้
ใช่
เราทีละหลังทีละหลัง
ถูกต้อง
นะครับ เอาหลังที่
ไม่ใช่ว่าหลังเดียวจะ
อืม
ห้าหกวัน
ใช่มันใช้เวลา
หนึ่งอาทิตย์เสร็จไม่ใช่นะ เอฟ ซี เราทำบ้านนะฮะ
ด้านบ้านเป็นหลังใหญ่นะ
อืมด้านเป็นหลัง
บ้านลุงหนอมเนี่ย ถ้าถ้าเรา
ใช่ใหญ่เลยอ่ะ
ถ้าคนมาเห็นจริงๆอ่ะใหญ่มาก
ใหญ่
เป็นบ้านหลังใหญ่นะ เอฟ ซี เออแล้วก็
อืม
โอ้ เราทำได้สุดยอดอ่ะ
แล้วก็ภูมิใจในในเอ่อเครื่องมือของเราเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้มันปืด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 ทุ่นแรงเราได้เยอะเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็
อืม
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เราทำโครงการนี้ขึ้นมาได้นะ
ใช่
เอฟ ซี
ใช่
ลำพังพวกเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ถ้าเกิดขาด
ไม่ได้ไม่ได้
เอฟ ซี ขาดผู้ใหญ่ใจดี
นะ
นะครับ
ขนาดห้องน้ำผมดูครับพี่น้อง
อืม
ผมยังไม่ทำเลย
เอานี่กล้องคนละกล้องดู
<laughs> นี่นะขนาดห้องน้ำผมเนี่ยบ้านลุงถนอมยังใหม่กว่านี้
ใช่ อืม
มีฉาบหน้าบ้านลุงถนอมอันนี้คือ
อืม ไม่มี
ห้องน้ำที่ผมก่อขึ้นมา
อืม
เองกับมือ
อืม
แล้วทำครั้งแรกในชีวิตด้วย
อืม
นี่คือห้องน้ำผม
อืม
นะครับสิบปีสิบสองปีแล้วไม่ได้ดูด
ไม่ได้ดูดเลย
ไม่ได้ดูดเลย
ไม่รู้ขี้มันเราแล้วมันไปอยู่ไหนเนาะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มันโคตรบ่อหรือเปล่า
ใช่ ใช่
มันเจ้าขุดลงไปร้อยร้อยท่อหรือเปล่าเป็นร้อยหรือเปล่า
ไม่ สาม
สามท่อ
อืม
แต่ขี้แล้วไม่รู้อยู่ไหนเนาะ
ไม่รู้อยู่ไหน
เอออ่ะ
นะฮะ เอาแค่นี้นะครับพี่น้องเอฟ
ก็ประมาณนี้นะเอฟ
ซี
ซี ก็
นะ
จะกลับอยู่
สวัสดีครับ